สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Oam Film Critic review เนี่ยจะมารีวิวภาพยนตร์จากประเทศเม็กซิโกเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนั้นก็คือเรื่อง El Topo นะครับ หรือชื่อในภาษาไทยก็คือ ไอ้ตุ่นปืนไว ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับออกฉายครั้งแรกไปในปี 1970 มีความยาวประมาณอยู่ที่ 2 ชั่วโมง 4 นาที ไม่รู้ว่าคือเรทอะไร ประเภทดราม่าและเวสเทิร์น เป็นผลงานการกำกับของผู้กำกับชาวชิลีอย่าง Alejandro Jodorowsky นำแสดงโดย Alejandro Jodorowsky และลูกชายของเขา บรอนติส โจโดคอฟสกี้ หนังว่าด้วยเรื่องราวของเอลโตโป เสือปืนไวคนหนึ่งนะครับ ที่คล้ายๆเหมือนกับเป็นซามูไรพ่อลูกอ่อน เขามันจะพาลูกชายของเขาเนี่ยไปตระเวนจัดการกับพวกเหล่าคนชั่วมากมายนะครับ จนอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยปรัชญาทางด้านศาสนาเนี่ยทำให้ตัวของเขาเนี่ยได้เจอกับหญิงสาวปริศนาคนหนึ่งเนี่ยที่รอดจากการถูกไอ้พวกชาติชั่วเนี่ยลุมข่มขืน นะครับแล้วเรื่องวุ่นๆเนี่ยมันก็ได้เกิดกับตัวของเขา ปรัชญาความเชื่อทางศาสนา ความรุนแรง และอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงเรื่องเซ็กส์ ความรู้สึกที่ผมได้ดูหนังเรื่อง El Topo เนี่ยก็คือ ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันควรที่ตีความหนังครับ เพราะหนังเรื่องนี้เนี่ยมีการใช้หลักสูตรของความเป็นศาสนาเข้าไป ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยการที่หมู่บ้านของที่มีสัญลักษณ์เนี่ยเป็นรูป สามเหลี่ยมที่มีตาเนี่ยหรือตาสามเหลี่ยมเนี่ยคนในหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยได้ทำการเล่นรัสเซียนรูเล็ตเนี่ยซึ่งมันเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความป่าเถื่อนของมนุษย์ โดยที่แบบมีเด็กคนนึงเนี่ยมันไปเผลอทำปืนลั่นใส่แล้วก็ปั้งไปในที่สุด รวมถึงแบบหนังเรื่องนี้เนี่ย มันเป็นหนังอีกเรื่องนึงเนี่ยที่มีการตีความมากมาย อย่างเช่น การที่ตัวแบบ บ้านไออาคารอะไรสักอย่างเนี่ยที่ตัวโตโป้เนี่ย ได้แบบหนีออกมาได้เนี่ยซึ่งมันเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงแบบเรื่องของกิเลสหรือการที่ตัวของ หญิงสาวอีกคนนึงเนี่ยซึ่งเป็นสาวแบบ cowgirl เนี่ย เลียเลือดบนหลังของตัวแบบ หญิงสาวอีกคนนึงเนี่ยซึ่งถูกเฆี่ยนแส้นะครับ ซึ่งมันเป็นการสะท้อนให้เห็นแบบเรื่องของความราคะอะไรพวกเนี้ย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดของหนังเรื่องนี้ก็คืองานภาพที่โคตรสวย หนังเรื่องนี้งานภาพเนี่ยถือว่าสวยมากรวมถึงแบบ ตัวนางเอกเนี่ยที่แบบเป็นแบบหญิงสาวที่แบบ หนีจากการในพวกแบบเศษสวัสดิ์เดมนุษย์เนี่ยที่จะมารุมข่มขืนเธอเนี่ยและก็ cowgirl เนี่ย ทั้งสองคนนี้เนี่ยถือว่าสวยมากนะ ผมยกให้เลย นะซึ่งเอาเข้าจริงๆเนี่ย El Topo เนี่ยหนังเรื่องนี้เนี่ย เกรดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวโจโดคอฟสกี้เนี่ยเขามากำกับหนังเรื่องนี้เองและก็แสดงอีกด้วยและเขาก็พาลูกชายของเขาเนี่ยมาเล่นหนังเรื่องนี้อีกด้วย โดยที่แบบตัวของหนังเรื่อง El Topo เนี่ย มันเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้กำกับหลายคนไม่ว่าจะเป็นนิโคลัสแวนเดเลฟเควินติน ตรันติโนอะไรพวกเนี้ยซึ่งผมเนี่ยผมบอกตรงๆเลยว่าผมชอบหนังเรื่องนี้มากงานภาพที่สวยตัวละครที่เป็นแบบตัวแบบ cowgirl กับ อีสาวที่หนีจากการถูกข่มขืนเนี่ยก็สวยนะคือผมบอกตรงๆเลยว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยถึงแม้มันจะรุนแรงแต่ผมก็ชอบหนังที่มันมีความรุนแรงอยู่แล้วซึ่งหนังเรื่อง El Topo เนี่ยมันถือว่าเป็นหนังที่ ผมชอบที่สุดเลยทีเดียวนะซึ่ง มันจะมีฉากหนึ่งเนี่ยที่มันเป็นฉากที่ พวกแบบชาวบ้านจากไอหมู่บ้านแบบสามเหลี่ยมตาเดียวเนี่ยมันกราดยิงใส่ไอ้พวกแบบ คนพิการอ่ะซึ่งไอ้ฉากนี้เนี่ยไอ้คนในหมู่บ้าน เดนมนุษย์ต่างๆเนี่ยพวกเขาไม่ใช่คนว่ะกระหน่ำยิงคนที่ไม่มีทางสู้เนี่ย แต่ไอ้ตัว El Topo เนี่ยมันก็เลยฆ่าแม่งทุกคนแล้วก็แบบในที่สุดเนี่ย เขาก็ทำการปลิดชีพตัวเองด้วยการย่างสดนะครับ ซึ่ง ฉากที่ตัวเขาเนี่ย ย่างสดเนี่ยมันเป็นฉากที่มีความคล้ายคลึงกับฉากที่พระเวียดนามเนี่ยทำการย่างสดตัวเองนะครับในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เมืองไส้ง่อนเนี่ยในปี 1963 ครับซึ่งพระที่ย่างสดตัวเองเนี่ย พระองค์ท่านเนี่ยมีชื่อว่าทิกวังติกนะครับซึ่งผมเนี่ยจะไม่ขอโชว์ภาพนะเพราะว่าภาพเนี่ยมันมีเนื้อหารุนแรงมากเข้าใจไหม เดี๋ยวช่องผมเนี่ยมันจะบินนะครับซึ่งเอาเข้าจริงๆเนี่ย El Topo เนี่ยมันถือว่าเป็นหนัง Arthouse Western เรื่องแรกๆเนี่ยที่ผมได้ดูคือปกติตัวโจโดคอฟสกี้เนี่ยนอกจากจะทำ El Topo ที่เป็น Masterpiece เนี่ยเขายังทำหนังเรื่อง Holy Mountain นะครับซึ่งวันไหนว่าผมจะเอามารีวิวแล้วก็เขียนการ์ตูนด้วยนะ เรื่องที่เป็นแบบเป็นการ์ตูน Masterpiece ของคือเรื่อง In Cloud ครับซึ่งเป็นการ์ตูนแนว Cyberpunk เดี๋ยวผมจะหาซื้อแล้วก็จะเอามารีวิวให้นะครับ และก็เกร็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือหนังเรื่องนี้มีภาคต่อด้วยนะครับชื่อว่า Sons of El Topo แต่มันไม่ใช่ภาพยนตร์แต่มันเป็นหนังสือการ์ตูนครับ นั่นเองซึ่ง แนะนำให้ดูหนังเรื่อง El Topo ก่อนที่จะมาอ่านหนังสือการ์ตูนนะครับนั่นเอง ซึ่งคะแนนที่ผมให้เนี่ยผมให้ไปที่ 10 เต็ม 10 ไปเลยครับนี่คือสุดยอดหนัง Arthouse Western ที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับ ถ้าคุณชอบหนังคาวบอยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Oam Film Critic ด้วยนะครับและสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย